สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีผัดไส้กรอกเนื้อค่ะ ดูน่าทานมากๆ เราซื้อไส้กรอกเนื้อมาจากโคราชบ้านเองค่ะ มัดซะแน่นเลยเนาะ เพราะว่ากลิ่นเขาหอมมากเลยล่ะค่ะ ต้องมัดแน่นๆค่ะ ดูค่ะ ท่อนใหญ่ๆยาวๆเนาะ น่าทานมากเลยล่ะค่ะ วัตถุดิบก็จะมีพริกสด มีใบกะเพรา แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใช้แค่ใบมะกรูดนะ ตะไคร้ไม่ต้องใช้เด้อค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมไส้กรอกก่อนค่ะ ชิ้นเขาจะใหญ่เนาะ เราก็ต้องมาหั่นค่ะ เป็นท่อนเล็กๆพอดีคำค่ะ จะดูน่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าจะทอดยากสักหน่อยเนาะ เพราะว่าเราหั่นเป็นท่อนเล็กๆนะเนาะ เราก็เลยใช้วิธีลองเอาแป้งข้าวเจ้าค่ะ มาแบบทาๆสักนิดนึงอะค่ะ ก่อนแบบว่าที่เราจะทอดเนาะ กลัวว่ากว่าจะทอดสุก กว่าจะเละ แล้วก็จะไม่ดูแบบดูจะไม่น่าทานเท่าไหร่นะคะ เราใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ นิดๆก็พอแล้วค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมพริกก่อนนะคะ เราก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆบางๆค่ะ พร้อมกับใบมะกรูดนะคะ หั่นฝอยๆนะคะ ใบมะกรูดจะช่วยดับกลิ่นคาวเนาะ โรยนี่หอมน่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ พอพริกกับใบมะกรูดเสร็จก็พักไว้ที่เขียงข้างๆเรา เราก็มาเด็ดใบกะเพราต่อค่ะ พอเด็ดใบกะเพราเสร็จเราก็พักเอาไว้ค่ะ เราก็เตรียมกระทะ วันนี้ใช้กระทะเทฟลอนดีกว่าเนาะ กลัวไส้กรอกจะติดกระทะนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไป พอร้อนเนาะ ก็ใส่ไส้กรอกค่ะ เราใส่น้ำมันไม่เยอะค่ะ ใส่ไส้กรอกทีเดียวเลยแล้วกันค่ะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ใจเย็นๆเด้อค่ะ ไส้กรอกก็จะดูเหลืองน่าทานนะคะ ลงไปได้เลย ทอดเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะคะ ใจร้อนไม่ได้เด้อ เดี๋ยวไม่อร่อย น้ำมันเยอะ เราก็เทน้ำมันทิ้งสักนิดก่อนเด้อค่ะ เราเติมแค่น้ำปลาอย่างเดียวก็พอ เพราะว่าไส้กรอกมีรสชาติที่อร่อยอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย เราก็โรยพริกค่ะ รสเผ็ดๆสักนิดนึง พร้อมกับใบมะกรูดค่ะ ที่เราซอยเอาไว้แล้วใส่ลงไป แล้วก็ใบกะเพรากลิ่นหอมๆ แค่นี้ก็อร่อยแล้วล่ะค่ะ ผัดกะเพราค่ะ กะเพราไส้กรอกเนื้อเนาะ น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ ใบกะเพรากลิ่นหอมฉุน มีรสเผ็ดนิดๆ ใส่กับไปไส้กรอกจะดับกลิ่นคาว ทานอร่อยมากๆทีเดียวเลยล่ะค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ เผ็ดนิดๆ รสชาติแบบแซ่บๆ อร่อยๆ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดไส้กรอกเนื้อค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ